Godzilla x Kong ภาคใหม่กำลังจะมานะครับผมโดยใช้ชื่อว่า Godzilla x Kong Supernova สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง BTVX2 ผมไบตันวันนี้ชวนคุยเรื่องข่าวหนังกันนิดนึง ตอนนี้ทาง Warner Brothers ได้ปล่อย เรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นยังไม่ใช่teaser อาจจะเป็น ตัวเรียกน้ำย่อยเป็นน้ำจิ้มนิดๆก่อนนะครับผม คาดว่าตอนนี้ Godzilla ภาคใหม่เนี่ยไอ้ภาค Supernova เนี่ยกำลังถ่ายทำอยู่ และมีกำหนดเข้าฉายในประมาณปี 2027 น่าจะเป็นช่วงประมาณมีนา 2027 ครับ ต้องบอกเลยว่า มันน่าจะมีตัวละครใหม่ อาจจะมีเอเลี่ยนหรือ คิงหรือมังกรอะไรแน่นอนผมคิดว่างั้น เพราะว่าจักรวาลไอ้ MonsterVerse เนี่ยมันไม่ได้คือมันไม่ค่อยได้ต่อกันสักขนาดนั้นแบบมันไม่ได้ต่อมันอาจจะมีเขาอาจจะใส่ตัวใหม่ตัวที่อยู่ใน อันนี้มาใส่มานะผมในภาคก่อนหน้านี้ X A The New Empire เราก็ได้เห็นหลายเราก็ได้เห็นตัวที่มาสู้กันอย่างลิงแดงอย่างอะไรอย่างนี้เราก็ได้เห็นมาแล้ว ภาคซูเปอร์โนวาน่าจะเป็นเอเลี่ยน หรือไม่ก็น่าจะเป็นพวกคิงหรืออะไรอย่างนี้แน่นอนครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู ตัวอย่างที่ Warner เขาปล่อยมานิดนึง โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมานั่งดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ปล่อยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค มาเดี๋ยววันนี้เราจะมานั่งดูกัน นะครับ เดี๋ยว Windows Capture นะครับ นี่นะครับเป็น เรียกว่าตอนนี้ น่ากำลังจะถ่ายทำเขาบอกว่า Production now Production สงสัยกำลังหาที่ถ่ายหรือไม่ก็ถ่ายทำไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเปิดดูกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเปิดดูกันเลย นะครับ ปิดก่อน โอเค นี่นะครับ นี่คือเรียกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกัน เมื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ เดี๋ยวเราดูกันเลยนะครับ ดูกันเลยแล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยวดูเลยนะครับ 3 2 1 ดู เหมือนจะอยู่ในแลบหรือสักอย่างนะ เป็นที่ทำงานแหละ
Thank you for calling Monarch Community Support Line.
This just in, there have been a number of Titan sightings today all over the globe.
โอ้ เหมือนเห็นจุดอะไรวะ อ๋อ มัน แจ้งเตือนละ Godzilla x Kong Supernova Now in Production เขาไม่ได้ปล่อยอะไรมามากนะ ไม่ได้ปล่อยอะไรแบบหวือหวาให้แค่เห็นแบบว่าแจ้งเตือนว่า เกิดอะไรขึ้นนะ
All over the globe.
มันคือตัวอะไรก่อน ไม่รู้นะว่าตัวอะไรแต่เหมือนเป็นการแจ้งเตือนว่าต้องมีภาคต่อนั้นอ่ะ Supernova ชื่อมันดูเป็นเหมือนแบบ มันดูเป็นแบบ อันนี้ไปแล้วอ่ะนะครับ ทุกคนคิดว่าภาคนี้จะมาในทรงไหนมาอะไรไหน เราได้ดูมาในทั้ง1และ2นะ เหมือนมันพอก็อดซิลล่ากับคองมันพอมัน ตอนแรกก็ตีกันเอง พอหลังๆก็กลับมา รวมทีมกันอีก ภาคนี้ก็คงต้องรวมทีมกันแหละ เพราะว่าตอนแรกเขาเป็น Godzilla vs Kong ตอนนี้ X Kong ก็น่าจะต้องรวมเป็นเพื่อนกันแล้วเป็น นะครับน่าจะต้องมารวมทีมกันแล้ว อ่ะแล้ว Supernova นี่มัน แสดง การหมายถึงว่าต้องมีตัวใหม่มาแน่นอน และน่าจะเป็นคิงหรือมังกรหรืออะไรสักอย่างแน่เลยนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่น่าดูมากเลยครับ ปี 2027 นะ รอกันอีก 2 ปีนะครับ ไม่นานเกินรอหรอกครับผม เพราะว่า ด้วยแฟรนไชส์นี้นะจักรวาล MonsterVerse เนี่ยมันเดาได้หลายอย่าง มันจบปลายเปิด มันไม่ได้ต่อกันอะไรสักขนาดนั้นนะจักรวาลเนี้ยมัน เรียกว่ามันจะสร้างแยกด้วยซ้ำนะ มันไม่ได้ต่อกันเหมือนพวกแบบอะไรยังไงนะ คือเราก็สามารถเดาได้หลายแง่มุมว่ามันจะไปในทิศทางไหน นะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ